เรื่องนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ We Are คือเรารักกันนะคะน้องวินนี่กับน้องสตางค์
ค่ะ อูดังมาก
โอ้โหเขาบอกเลยนะ เผยความประทับใจตอนจบของซีรีส์นี้ เดี๋ยวเราไปฟังวินนี่กับสตางค์กันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
วินนี่ครับ
สตางค์ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพิ่งผ่านงานมาสดๆร้อน
ความจริงยังแบบว่ายังรู้สึกเหมือนอยู่คอนเสิร์ตอยู่เลยนะ <laughs> ใช่เพราะว่าดีใจครับดีใจเพราะสองรอบเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่แบบว่าเออทำให้โซเอาทั้งสองรอบเลยก็เต็มที่มากๆครับผมสนุกมาก
ๆไม่ต่าง
สำหรับผมไม่ต่างเพราะว่าเราทำเต็มที่ทั้งสองรอบ เราทำเต็มที่ทั้งสองรอบครับผม
ครับผมก็ความจริงอย่างที่วินนี่บอกแล้วก็เต็มที่ทั้งสองรอบเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีมวลในแต่ละวันอาจจะแตกต่างกันออกไปนะใช่วันหนึ่งเขาอาจจะแบบว่าโห energy ท่วมเลยอีกวันหนึ่งก็อาจจะแบบ cheer up แบบว่ามันจะแบบคนคนคนละ feeling กันนะครับใช่แต่ว่าเต็มที่ทั้งสองวันนะครับผม
ผมชอบโชว์รวมครับ เป็นเป็น
ที่นั่งที่นั่งตรงตรงกองไฟใช่ไหม
อ่าใช่เป็นความประทับใจเป็นเป็นความประทับใจของผมแล้วกัน เพราะว่าแบบเออทุกคนช่วยกันร้องทุกคนมี moment ด้วยกันบนเวทีอะไรเงี้ยครับ เป็นภาพที่น่าจดจำที่ประทับใจ
อ่าใช่ครับถ้าเป็นภาพรวมผมให้อันนี้เหมือนกันนะเพราะว่าโหแบบทุกคนที่เล่นอ่ะมาได้ได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วก็แบบเออร้องเพลงเหมือนในซีรีส์เลยแล้วแบบแล้วแบบทำจริง ๆ ให้ทุกคนดูอย่างเงี้ยไม่คิดเหมือนกันว่าเสียน้ำตาครับผมแต่ว่าเกือบทุกคนเลยอ่ะตอนนี้เสียน้ำตาก็ก็ผมว่าด้วยบรรยากาศพาไปแหละแล้วก็แบบเออเรามาอยู่ต่อหน้าทุกคนแบบว่าเออเนาะแฟนคลับทุกคนก็แบบ support พวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็เหมือนว่าเราได้มาเจอเขาวันนี้แบบว่าเออมาเจอตัวเป็นๆกันอะไม่เห็นหน้าเออเขาเป็นใครเลยแล้วก็แบบบรรยากาศมันก็พาไปนะใช่ใช่แล้วก็คนเปิดด้วยมาร์ก็คือเปิดมาก็ร้องก่อนเลย ก็เลยเพื่อนๆตามมาหมดเลยฮะ
ร้องตามครับ ร้องตาม feel บรรยากาศมันได้ก็เลยร้องตามมันเป็นอ่าน้ำตาแห่งความตื้นตันแล้วกัน
ความรู้สึกแรกนะใจหายก่อนเพราะว่าเราโหเราถ่ายเรื่องนี้นานมากครับประมาณครึ่งปีได้ครับเป็นซีรีส์ที่ถ่ายนานที่สุดแล้วครับก็ใจหายครับผมแต่ว่าก็ดีใจนะเพราะว่าเออเราจะได้มาขึ้นแฟนคอนกับเพื่อนๆทุกคนใช่ครับเพราะว่าเออเราเราเราเคยแต่ถ่ายซีรีส์ด้วยกันนะเรายังไม่เคยมาร้องเพลงมาเต้นมาทำโชว์กันก็ก็ดีใจครับ
ดีใจครับ ก็อย่างที่สตางค์พูดเลยว่าพวกเราผ่านผ่านการถ่ายซีรีส์ด้วยกันมา มีความทรงจำดีๆร่วมกัน ก็อยากจะมาทำผลงานอีกชิ้นหนึ่ง เป็นผลงานชิ้นโบแดงสำหรับแบบโอเคว่าสำหรับอ่าชาว วี อาร์ อะไรเงี้ยครับผม
คงเป็นผมว่านะคงเป็นมิตรภาพของเพื่อนแหละใช่เพราะว่าความจริงก่อนหน้านี้พวกเราทุกคนก็เหมือนว่าต่างคนต่างทำงานยังไม่ได้โอกาสมาเจอกันแต่พอมาเจอกันเรื่องนี้ก็ดีครับผมก็ทุกคนเนาะทุกคนแบบว่าคอยช่วยเหลือกันตลอดก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งแรกเลยที่คิดถึงเรื่องนี้
ความเปลี่ยนแปลงความพัฒนาที่อ่าพอเวลาเราทำงานเราโตขึ้นทุกวันแล้วกัน ก็ต้องทำผลงานออกมาให้ดีขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ครับผมก็ผมว่าเป็นเรื่องของบทบาทอะไรที่มันยากแล้วก็ท้าทายมากขึ้นครับผมก็ก็รู้สึกว่าเออในทุกๆเรื่องอ่ะเหมือนว่าเราเราเราได้จับ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาพัฒนาครับแล้วก็ได้จับ character ที่มันแตกต่างกันออกไปอีกครับก็รู้สึกว่าเออมันทำให้เราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆครับผมใช่
ถ้าถ้าเกิดว่าพัฒนาได้ในทุกๆวันก็ดีครับผม
แฟนคลับแน่นแล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยรับรองดังแน่นอน
นี่ แน่นเนือง